สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะนะคะ การฉี่ไม่ออกนะคะ หรือว่าฉี่ติดติดขัดขัดนะคะ มีภาวะนิ่วนะคะ หลิงจะขอแนะนำสมุนไพรตัวนี้นะคะ ปลูกไว้ที่ว่าบ้านเนี่ยบอกเลยว่าสะดวกสบายนะคะ ก็คือต้นหญ้าหนวดแมวนะคะ หญ้าหนวดแมวเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นใบแฉกๆนะคะ ก้านจะเป็นสีออกแบบม่วงๆนะคะ ถ้ามีดอกเนี่ยจะเหมือนดอกจะเหมือนขนแมวนะคะ เป็นดอกสีขาวๆนะคะ บอกเลยว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวที่แพทย์แผนไทยเนี่ยเขาใช้กันใช้เป็นยาขับปัสสาวะนะคะ ขับปัสสาวะขับนิ่วนะคะ แต่ข้อแนะนำนะคะก็คือใครเนี่ยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจโรคไตนะคะ ไม่ควรรับประทานตัวนี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสารโพแทสเซียมเยอะนะคะ ซึ่งจะทำให้หัวใจโรคไตเนี่ยกำเริบนะคะ แต่สำหรับใครเนี่ยที่เริ่มมีปัญหาแบบฉี่ไม่ออกนะคะ ฉี่น้อย ฉี่แบบติดๆขัดๆนะคะ สามารถเอาต้นหญ้าหนวดแมวนะคะ ทั้งต้นเนาะ เอาไปชงนะคะ ชงเป็นชา จะไปต้มก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นยาขับปัสสาวะอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าเวลาเราทาตัวเนี้ยจะฉี่เยอะนะคะ จะรู้สึกว่าฉี่จะเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ซึ่งไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งทานตัวนี้นะคะ
ส่วนสรรพคุณอื่นนะคะ ก็จะมีอาการแก้ปวดนะคะ ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้นะคะ แถมยังเป็นยาช่วยรักษาโรคกระษัยนะคะ รับรองว่าตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ